เอาละทุกคนวันนี้เรามาออกศึกกันนะผมโอ้ยรถถังอย่างเท่เลยเฮียโอ้ยอยากได้อยากได้ขอได้มาเอารถถังอ่ะ เอาระเบิดไปแดกเฮ้ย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 เชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยปาได้แค่นี้วะอืม ไม่สมจริงเลยมา เอ เค คู่ใจ ปึ๊บมึงเจอกูแน่พวกข้าศึกโง่ๆไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันขึ้นรถถังเลยมา <laughs> มาโหเฟี้ยวเฟี้ยวมากูได้รถถังแล้วพวกมึงตายหาแน่โอ้ติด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  โอ้ยบังคับยากเว้ย ปึ๊บปึ๊บไหนพวกโง่นี่ยิงยิงยิง ทำไมยิงทำไมโอ้โหไม่โดนไม่โดนเลยเฮียแม่ง กระจอกจริงๆอ้าว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย กูแพ้แล้วเนี่ยเฮ้ยฟังนี้เลยนะสีนะสีเอ้ยขอฟังนี้ขอฟังนี้ ยาฮูมาต่อด่านสองครับผมเดี๋ยวเราขึ้นใหม่นะมันกดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้ยังขึ้นรถถังได้อยู่เลยมันกดโอ้ไอ้ที่นั่นมันแย่งกูกระจอกจริงๆโอเคเดี๋ยวเราไปต่อเลยละกันโอ้โหไม่มีเพื่อนเลยตรงเนี้ย เขาแบบบุกเดี่ยวได้แบบแบบขอทั้งเซิร์ฟแบบมาให้หมดอ่ะเออมา เฮ้ยนั่นเจอเรือเจอเรือโอ้ยอย่างเท่เลยเกมนี้นี่มันเกม Roblox จริงหรือเปล่าเนี่ยมันล้ำเกินไปแล้วโอ้โหอีโอ้โหนั่งยานด้วยว่ะโคตรเท่มันยิงไงวะเนี่ย อ๋อโหแบบขับเรือด้วยโคตรโอ้ยเฮียเฮียเฮียเอา เรือขึ้นบกอีกโอ้โหเอาถอยมาก่อนถอยมาไปต่อเลยยาฮูมึงจะมาทำอะไรมา จะนั่งแล้วโอ้มันทำไมมันบังคับยากจังวะเฮ้ยไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอ้ สุดยอด ไปเนี่ยผมลอดสะพานโอ้ติดติดไอ้เหี้ยเรือแม่งลำใหญ่เกินโอ้ แม่งไม่ขับแม่งมันแล้วโอเคลุยเลยว่ายน้ำไป ปึ๊บปึ๊บ ผมเจอข้าศึกผมเจอข้าศึกไม่ยิงทำไมตายตายไอ้หัวเหลืองไอ้โง่เออเออต่อเลยมาเดี๋ยวเล่นไงเนี่ย ปึ๊บปึ๊บนี่เปลี่ยนอาวุธนะโอเคสุดยอดเอ้ยขอนั่งรถด้วยเอ้ยนี่ให้ผมนั่งรถคันนี้ดีกว่า เอ ที วี จัดไปโอ้โห โอ้โหแม่งขับรถยากจังวะไอ้เหี้ยเกมส้นตีนเนี่ยโอ้ยนู่ปึ๊บปึ๊บขับไปผิดทางอีกโอ้ โอ้ชีวิตกูจะได้ไปไหนไหมเนี่ย มามาเจอกูแน่ไปแล้วจ้า หลบไปหย่อยเฮ้ยหลบไปดิโหรถกระจอกโอ้เฮ้ย โอ้ยเรามีรถคันนี้แล้วขับคันนี้ดีกว่าแม่งคันใหญ่ เปลี่ยนใจละโอ้ขับง่ายกว่าเยอะเลย ลุยเลยเดี๋ยวกูไปยันที่ไอ้พวกโง่เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ มา ปึ๊บลงก่อนเลยลงรถ ไหนพวกมึงอยู่ไหนวะ เฮ้ยไม่ใช่นั่นเพื่อนเราปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เจอแล้วเจอแล้วข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าชัดเลย ไม่โดนไม่โดนไม่มี scope ไปเฮีย no scope ไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวตุยหลังตุยหลังมันต้อง เฮ้ยเอาระเบิดไปแดกนี่ไงโอ้โหเชี่ยปลาตกน้ำโอ้กระจอกจริงๆลุยผมมาลุยลุยลุย ไอ้เหี้ยกูบอกลุยหลายรอบแม่งไม่เจอคนเลยเหี้ยเกมดีจริงๆเลยเหี้ยคนไปไหนหมดวะเหี้ยโอ้ยมีป้อมปืนด้วยมา ไหนวะยิงตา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 โอ้ยมึงขึ้นมาอีกหน่อยมึงขึ้นมาอีกหน่อยมึงโดนกูแน่นี่นี่นี่ยิงไปยิง เฮ้ย ไอหัวเหลืองไอหัวเหลืองมึงเจอ นี่ไงโอ้โหไม่โดนไม่โดนเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่โดนระเบิดไปแดกนี่ไง มึงปาไปไหนเนี่ยเอ้าระเบิดไปแดก เอารีรีรี cooldown แป๊บหนึ่งครับพี่นี่ไงตายไอ้ควายโง่จริง นี่เราได้รถถังมาแล้วผมเลยขอยึดรถถังเลย ปึ๊บถอยมาถอยมา แม่งต้องขับไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยเจอคนปัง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 
I'll be back.
ปัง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 ตายไม่เว้ยมันไม่ตายยังไงไอ้เหี้ยมันเป็นคนเหล็กวะเนี่ย ปัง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 โอ้ยทำไมยิงไม่โดนนี่ไงตายตายไปโหสุดยอดเฮียแม่งกูได้ทางเซิร์ฟถ้าเจอแบบเนี้ยนี่ไง เอ เอฟ เค หรือ เอ เอฟ เค ตายโอเคโห level up แล้วเฮ้ยไอ้ย้อยมึงไอ้เฮียแว่นมามาโอ้ยไม่ตายเว้ยนี่ปัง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 นี่นี่นี่ยิงเลย ยิงกูไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้กู reload อยู่โอ้ยโคตรหมาโคตรหมามามาตายตายดิตายดิไอ้เหี้ยคนเหล็กกูเจอคนเหล็กอีกแล้วโอ้ย สุดยอดเลย แบบไม่มีใครเอาลงเออโนหนึ่งของเซิร์ฟอะไรประมาณเนี้ย ปึ๊บโอเค หารถก่อนรถอยู่ไหนวะเฮียรถพังไปแล้วเฮ้ยนี่ไง
ว้าว
นี่ขอยิงหน่อยตายไอ้เฮีย หมอบหมอบหมอบสเตฟฟีไฟสเตฟฟีไฟนี่นี่นี่กระโดดสเตฟฟีไฟลาดหัวคมคมตายโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น มึงเจอกูแน่ระเบิดไปแดกโอ้ยไอ้เหี้ย